สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนบ้านสวน พิศณุ นิลกลัดถือเป็นพิธีกรอดีตผู้ประกาศข่าวชื่อดังที่มีสไตล์การอ่านข่าวไม่ธรรมดาสำหรับพิศณุ นิลกลัดปัจจุบันอายุ หกสิบเจ็ด ปีแล้วณตอนนี้ก็ยังคงเห็นหน้าเห็นตาอยู่บ้างตามรายการทางช่องสามเป็นพิธีกรประจำรายการข่าวนอกลู่โลดแล่นอยู่ในวงการมานานหลายปีมากๆเลยทีเดียวซึ่งพิษณุเข้าสู่แวดวงสื่อมวลชนสายการเมืองและเป็นบรรณาธิการข่าวกีฬาหนังสือพิมพ์สยามรัฐในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ จากนั้นจึงย้ายไปสังกัดช่องเจ็ดสีโดยเป็นทั้งบรรณาธิการข่าวการเมืองข่าวกีฬาผู้ประกาศข่าวและผู้บรรยายกีฬาด้วยมาจนถึงปัจจุบันและวันนี้เราจะพามาชมบ้านสวนริมคลองของพิษณุชีวิตวัยเกษียณเขานั้นก็ใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายมากโดยบ้านของเขานั้นเน้นเป็นบ้านหนึ่งชั้นที่มีพื้นที่เอาไว้ทำผักสวนครัวเรียกได้ว่าเป็นชีวิตที่เรียบง่ายสุดๆโดยเขานั้นจะใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวและเลี้ยงสุนัขไว้หลายตัวต้องบอกว่าเขานั้นรักสัตว์มากเลยทีเดียวรวมถึงยามว่างก็มักจะไปตีกอล์ฟบ้านเขาล้อมรอบไปด้วยธรรมชาติแถมยังบรรยากาศดีมากๆอีกด้วยท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ